โอ้โห โอ้ โอ้จะเดินไปไหนครับเนี่ย
ไป น้ำโบครับพี่
โอ้โห รถก็เต็มด้วยไปไม่ได้ <laughs> มีน้ำไหมครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ ฮะ
มีน้ำกินไหม
มีครับมี
โอเคครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
<laughs> รถไม่ว่างเลยถ้าว่างยอมรับไปด้วย <laughs> ครับผม ก็เห็นเขาเดินมาเขาก็เลยจอดถามเขา ต่อครับผม ตกปลากันต่อ อ่า ห้ามตกเบ็ดห้ามลงข่าย วันที่สองมีนาเป็นต้นไป สองมกราคมกุมภามีนาโอ้ ปิดอ่างประกาศห้ามตกเบ็ด ห้ามลงขาย โอ้ งานงอก <laughs> ปิดอ่างแล้ว โอ้
เกี่ยวเป็นเป็นไผมาวะเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่รักในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี พี่ๆนาๆที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับนาๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม ก็วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับเปรี้ยวโปรแกรมฟิชชิ่งครับผมกับที่วันนี้ผมพานานามาที่อ่างเก็บน้ำเพชรชมพูครับ ก็ห่างหายไปนานครับกับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ ก็กับเบ็ดสี่คันเหมือนเดิมครับผม กับบรรยากาศเช้าๆโอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆหมายก่อนนะครับผม โอเคครับกับบรรยากาศเช้าๆแห่งนี้อ่างเก็บน้ำเพชรชมพูครับกับที่เห็นขาวๆอย่างนี้ไม่ใช่ หมอกครับเป็นควันครับ <laughs> พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ครับเบ็ดสี่คันเหมือนเดิมครับผมกับชุด ชุดเดิมครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นเดียวกิโอ เบ็ด บี เค เค อันนี้ใช้เบอร์หกครับผมก็ เอ็น ยี่สิบห้าปอนด์ครับผมอันนี้มาซูมิ ก็นะนะท่านไหนสนใจอุปกรณ์ตกปลาก็สามารถเข้าไปทัก ถามได้ในเพจโปรแกรมฟิชชิ่งครับผมก็ บรรยากาศครับฝั่งโน้นก็จะมีพี่ๆนาๆตกปลากันเต็มนะครับฝั่งโน้น ตรงนี้ตกได้สองฝั่งเลยนะครับช่วงตรงกลางนี้ก็คือเอาคายออกแล้วครับผม ก็เปิดใหม่ๆจะเป็นพวกคายครับ ฝั่งนี้ก็จะมีครับนี่ครับ ก็นานะ มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ฝั่งโน้นมีเมื่อคืนปลา ปลาไม่เข้าครับตอนคืนปลาไม่เข้าครับ เมื่อวานตอนเย็นปลาเข้านะนี่ครับ โอเคครับผม โอเคครับพี่ๆนานาก่อนที่ผมจะไปตกปลาในวันนี้นะครับผมผมต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆนานาทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้แล้วก็ให้กำลังใจคอมเมนต์ดีๆกำลังใจดีๆให้กับช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับผม โอเคครับ กับบรรยากาศเช้าๆอย่างนี้กับหมายอ่างเก็บน้ำเพชรชมพูไม่ได้มานานมากครับกับบรรยากาศไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันครับผมกับเหยื่อสุดมั่วๆอีกแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวตีเบ็ดกันเลยครับผม
อยู่เดี๋ยวเลยครับ
โอเคครับพี่พิจารณาตอนนี้ก็ ลงเบ็ดเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วครับ สี่คันครับผมแล้วก็ติดสัญญาณเสียงขึ้นละ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะวันนี้จะเป็นยังไงครับกับหมายอ่างเก็บน้ำเพชรชมพูไม่ได้มานานมากครับผมโอเคครับ มาลุ้นกัน
แล้วน้ำล่ะ ป้าสิเอาหรือ ป้าสิเอาไง
โอเคครับพี่พี่นานาตอนนี้ก็ สองโมงกว่าแล้วสถานการณ์หน้าดินเงียบครับผมก็เลย นำชิงหลิวมานั่ง นั่งเล่นรอเวลาครับผม โอเคครับกับระยะชิงหลิว สามจุดหก ครับแล้วก็เหยื่อจะเป็น สามตัวได้ครับไฮเกตกุ้ง ทองดำแล้วก็ทองม่วงทางแบ็คฟอกครับผมโอเคครับ เดี๋ยวมารอลุ้นหลิวขั้นเวลาครับผม โอเคครับพี่พี่นานาตอนนี้ก็สามโมงกว่าแล้วครับ ปลาตัวแรกยังไม่มาเลยครับผมยังตามหาปลาตัวแรกอยู่ครับนะอ่างเก็บน้ำเพชรชมพูครับผมลุ้นกันต่อครับ ผมอยู่เปลี่ยน ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เฮ้ยโคตรสีได้ <laughs> หน้าดินก็ติดแล้วมั้งนะโอเคครับมาแล้วครับจากชิงเร็วครับผมแรมแรกครับผม มาแล้วปลดล็อกได้แล้วครับ แล้วครับผม
ลอกตาไอ้
เบาหวาน
ไม่ลอกตาตาแก
อืมอืม
ไม่ อันนั้น มองไม่ค่อยเห็นไปลอกใหม่
บอแมน
เบาหวานก็เป็น
บอมีป่า
ทำอะไรไม่ได้เลยถ้าลอกตา
ยังทำอะไรไม่ได้เลยล่ะ ก็อยู่นั่นแหละลูกสาวคอยเลาะหยอดยาหยอดอะไรให้อยู่
อืม
ยกของยกอะไรก็ไม่ได้
เออ
หมายแล้วครับ จากหน้าดินครับผมมาพร้อมๆกันเลย เปลี่ยนไซส์ที่น้อย มาอีกหนึ่งแต้มครับผมเปลี่ยนไซส์ ไซส์เดียวกันเลยครับ งาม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  เดี๋ยวครับผม
ในนิน ในเหมือนกัน
โอเคครับ หายหนึ่งแต้มนะครับผมจากชิงหลิวครับ ตะเพียนไซส์งามๆครับผมอย่างดีที่ได้ตัวครับเดี๋ยวครับผม ร้อน ร้อนจัด โอ้ย เข้าลงก่อน โอ้ย ไม่ไหว โอเคครับ พี่ๆนานาตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ก็ สถานการณ์ยังเงียบครับผม ก็มีได้จากชิงหลิว แล้วก็หลุดจากชิงหลิวก็เยอะครับ หน้าดินก็ เข้ามา เหมือนปลาระแวงครับผม ก็มาไม่ไม่จัด ก็ยังดีที่ได้ตัวครับผม โอเคครับ ลุ้นกันต่อว่าจะเป็นยังไง ร้อนครับผม ขอพักชิงหลิวก่อน <laughs> ไซส์ใหญ่มาอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับไซส์ใหญ่มาอีกหนึ่งแต้ม โอ้ตะเพียนครับเกี่ยวหลังมาเลย กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อครับผมกำลังจะเช็คเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ เจอครับผม ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับผม เปลี่ยนไซส์น้อยๆครับ ทอดกินได้ทั้งตัว <laughs> ยากครับผม โอเคครับพี่ๆนานาตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงกว่าแล้วครับ ก็ทำการเปลี่ยนเหยื่อ ชุดสุดท้ายเสร็จแล้วครับ เหลือแค่หน้าดินครับผมกับชิงหลิวเก็บไปแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ ยังรอลุ้นกันครับผม โอเคครับพี่ๆนานาตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วครับ ก็ตั้งแต่บ่ายสามโมงเปลี่ยนเหยื่อชุดสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเข้ามาเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม วันนี้ก็ยังมีแต้มมาให้พี่ๆนานาได้รับชมสมมติจะเป็นตะเพียนครับกับ หน้าดินแล้วก็ชิงเหลียวครับผม ก็เมื่อเช้ามาว่าจะไปหมายรับปิดครับผม <laughs> ปิดอ่างไว้แล้ว ก็เลยได้ย้อนกลับมา นำหมายอ่างเก็บน้ำเพชรชมพู ก็ยังพอมีตัวครับ โอเคครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ผมต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆนานาทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปตกปลาบ้านๆของช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับ แล้วก็ให้การสนับสนุนช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆนานามากๆนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการเก็บอุปกรณ์แล้วครับ ผมไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ ผมจะไปตกปลาที่ไหนอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ไปแล้วไปแล้ว